ในช่วงที่มีโควิดระบาดหรือไข้หวัดใหญ่ระบาดมันก็ยังดีกว่านะคะ เพราะว่านอกจากจะกันโควิดกันไข้หวัดใหญ่แล้วก็ยังสามารถช่วยป้องกันฝุ่นได้ฝุ่นละอองได้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะคะ ต่อไปเนี่ยในเรื่องนี้เราก็มาใช้มาคุยกันในเรื่องคลิปนี้เนี่ย เราก็อยากจะคุยถึงนวัตกรรมใหม่ในการที่จะใช้ในการดูแลสุขภาพของเรานะคะ ก็คือการใช้สเปรย์พ่นจมูกนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสินค้านวัตกรรมใหม่ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะใช้ในการทำความสะอาดนะคะ โพรงจมูกของเรานะคะ พี วี พี Nose Spray เนี่ยมันมีคุณสมบัติเป็นเขาเรียกว่าเป็นสเปรย์ที่มีความครบนะคะ เรียกว่าเป็น all in one Nose Spray ก็คือมีความครบทุกอย่างตั้งแต่ล้างทำความสะอาดจมูกด้วยน้ำเกลือ หลังจากนั้นก็มีโพลิเมอร์นะคะในการเคลือบนะคะ เคลือบทำให้ฝุ่น ดักจับฝุ่นได้บางส่วนนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมี allantoin เป็นมอยเจอไรเซอร์ช่วย